คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับแต่งรูปด้วยโทรศัพท์มือถือใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า lightroom นะครับในการย้อมสีโทนภาพนะครับเป็นแนว sweet tone นะฮะโดยใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับแต่งรูปนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าหากใครดูจนจบคลิปนะฮะเราแจกฟรี preset ในการแต่งรูปไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับดาวน์โหลดที่ผมได้เลยผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะฮะและที่สำคัญนะครับฝากกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไปด้วยนะฮะเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ได้พลาดชมคลิปต่างๆของผมนะครับหรือฟรี preset ที่ผมเอามาแจกให้นะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับการแต่งรูปเป็นยังไงนะฮะไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า lightroom นะครับถ้าใครไม่มีนะครับสามารถเข้าไปใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับแล้วพิมพ์คำว่า lightroom นะฮะ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับอันนี้ผมพิมพ์มาแล้วนะครับแล้วผมดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดกันนะฮะอันดับแรกนะครับ ผมเปิดไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับเลือกรูปภาพก็สามารถเลือกได้นะครับเราจะเอารูปไหนมาแต่งภาพเอาก็ได้นะครับ อ่า ผมเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพมันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ผมเลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วภาพมันอยู่ในนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็มาตรงที่คำว่าสีเนี่ยครับตรงนี้ปุ๊บ เมื่อมาตรงสีเนี่ยเราย้อมสีก่อนเลยนะครับตรงนี้อุณหภูมิสีเนี่ย ผมอยากให้มันออกส้มๆเลยนะครับเพราะเราต้องการย้อมสีผมไปที่ห้าสิบแปดนะครับนี่อุณหภูมิสี แค่เอานิ้วนะครับเลื่อนนะฮะนิ้วเนี่ยตรงเนี้ยเลื่อนนะครับ อ่า แล้วก็ตรงแต้มสีเนี่ยตรงเนี้ย มาไปติดสามสิบเก้านี่นี่เป็นไงครับสีส้มแป๊ดเลยนะฮะอ่านี่นะครับต่อมานะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับมันจะมีคำว่าความสดของสีภาพนี้ผมไม่อยากให้มันสดนะครับผมก็ลดลงมานะครับลงไปยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ saturation นะครับความอิ่มสีผมลดลงมาลบสามสิบหกนะครับ นี่มันก็จะดูจางๆเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มาตรงนี้ที่เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับมาตรงที่เป็นรูปพระอาทิตย์ นะฮะการรับแสงตรงเนี้ย นะครับ ลบสักสี่สิบนี่ลบสักสี่สิบมันสว่างไปฮะผมสักลบสักสี่สิบเพราะว่าภาพมันสว่างไป นี่ลบสักสี่สิบ นะครับความ contrast ผมไม่อยากให้ contrast ผมก็ลบสักสิบสี่ นี่ นะครับ นี่ เมื่อความ contrast เสร็จแล้วนะครับมันจะมีไฮไลท์นะครับลดไฮไลท์ตรงนี้นะครับลบสักเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อไฮไลท์เสร็จแล้วนะครับเราก็เปิด Shadow นะครับ Shadow ก็เปิดเงาไปนะครับแปดสิบ เปิด Shadow นะครับเปิดเขาเรียกเปิดเงานะครับแปดสิบ ตอนนี้ความขาวเนี่ย มันขาวไปนี่ครับก็ลดความขาวลงมาผมลดสักร้อยหนึ่งเลยนี่มันจะมีความเป็นฟ้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็สีดำเนี่ยลดสักหกสิบเอ็ด นี่นะครับสีดำ อ่าสีดำก็ลดสักหกสิบเอ็ดนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นโทน curve นะครับ curve คลิก curve นะครับมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้ นี่นะครับ อ่าตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โทน curve นะครับตัวนี้จะตั้งเป็น อาร์ จี บี ก่อนนะครับคือภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมก่อนต่อมานะครับจะเป็นสีแดงนะครับสีแดง สีแดง ผมเอาตรงนี้ตัวเดียวปึ๊บ ให้มันขึ้นมานิดนึงมากไปเดี๋ยวมันจะแดงไป อ่านิดเดียวพอ นะครับแล้วก็ตัวสีเขียวนะครับย้อมสีเขียว ปึ๊บคลิกตรงนี้นะครับเป็นสีเขียวผมว่านี่ขึ้นมานิดนึง นี่นะฮะมันก็จะเป็นสีเขียวมา ต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ น้ำเงิน กดมาหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็ย้อมมานิดนิดนึงสีน้ำเงินเห็นไหม นี่มันเริ่มจะย้อมสีนะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับปุ๊บ นี่ก่อนทำ หลังทำนะครับ เมื่อมาเสร็จเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปตรงคำว่า ตรงที่เป็นหลอดอุณหภูมิสีนะครับคลิกตรงนี้นะครับมันจะมีให้ย้อมตรงนี้คำว่า mix อีก นะครับ เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราเลื่อนมาตรงนี้ red เนี่ยตรงนี้ลดลบสักสิบสาม นี่ลบสักสิบสามนะฮะแล้วตรงนี้ orange เนี่ยลบสิบสองเลยสีส้มตรงนี้ปุ๊บมาตรงนี้เฉดสีลบสิบสอง นี่นะครับอ่าตอนนี้ yellow สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยบวกสักสามสิบแปด นี่เห็นไหม ตรง saturation ผมลบสักแปดสิบสองนี่ นี่นะ เริ่มเป็นพาสเทลแล้วเห็นไหมครับ คือแต่งสีเหลืองเอาสีเหลืองออกมาฮะ นะครับ luminance นะครับก็คือความสว่างนะครับลบสามสิบเอ็ด นี่ นี่ฮะนี่ เป็นไงครับสวยแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวบ้างนะครับสีเขียว สีเขียวตรงนี้เฉดสีตรงนี้ลบสักแปดสิบเจ็ดนะครับสีเขียว สีเขียวก็คือตรงสีเขียวนะฮะ ปรับตรงสีเขียว saturation ตรงนี้ลบสักแปดสิบสอง นี่นะครับ Luminance ก็จะเท่าเดิมนะครับ ตอนนี้มาสีฟ้า สีฟ้าตัวนี้นะครับ ลบสักหนึ่งร้อยนะครับ นี่ลบสักหนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ Aqua นะครับ ลบแปดสิบ นี่ลบสักแปดสิบ นะครับ แล้วตามตามด้วยสีน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ลบหกสิบแปด นี่นะฮะ แล้วก็ saturation ให้มันสีน้ำเงินลดลงมาอีกนะครับ แล้วก็หกสิบสี่ นี่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ย้อมสีภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถเอาภาพของเราเนี่ย ไปทำกับภาพอื่นอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถโดยการที่กดปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะครับ ไปที่สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะครับ ผมก็อาจจะตั้งชื่ออ่ะ Sweet Tone นะครับอ่ะอันนี้ตั้งใช้ได้นะครับปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับ แล้วเราจะไปใช้ยังไงเราก็คัดลอกการตั้งค่ากดปุ๊บ เมื่อเราคัดลอกการตั้งค่าเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปที่รูปที่เราอยากจะย้อมนะครับ อืม ผมจะเอารูปไหนที่อยากจะย้อมมาสมมุติ เอารูปนี้แล้วกัน นะครับ อ่า ก่อนหน้านะครับ มันเป็นภาพอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมย้อมผมก็คลิกปุ่มสามปุ่ม แล้วก็วางการตั้งค่าเห็นไหมครับ มันก็จะย้อมสีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ก่อนทำหลังทำเห็นไหมครับ ก่อนทำหลังทำนี่ มันก็จะได้โทนสีเดียวๆกันเลยนะครับ ที่ผมเรียกว่า sweet tone นะฮะเป็นพาสเทลนะฮะ มันจะออกสีแบบนวลๆนิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้ เมื่อเพื่อนๆดูมาถึงคลิปนี้แล้วอ้าวบอกว่า พี่หนูดูแล้วหนูไม่เข้าใจแล้วหนูไม่อยากจะทำอ่ะ หนูทำไงได้ อ่า ผมมีแถมฟรี preset ให้นะครับหาให้เพื่อนๆนะครับ ไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดโหมดเครื่องบินก่อน อ่า ไปที่ลิงก์ข้างล่างของผมเนี่ย ลิงก์ข้างล่างวิดีโอเนี่ย ผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับนะครับ ให้เพื่อนๆไปลิงก์ข้างๆนะครับ ข้างล่างมันจะมีฟรี preset อยู่เนี่ย ให้เพื่อนๆไปตรงนี้เลยคำว่าดาวน์โหลด คลิกหนึ่งทีปุ๊บ อ่า เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ไปได้เลยเฉพาะครั้งนี้นะครับ อ่า มันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับ คลิกปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ นี่นี่คลิกปุ่มสามปุ่ม มันจะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ บางที เครื่องมันอาจไม่ได้รองรับนะครับเราต้องไปที่ Lightroom นะฮะเราไปที่ Lightroom นะครับคลิกหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นให้เลยนะครับไปตรงนี้ นะครับไปที่ภาพนำเข้ามานะครับมันจะมีเวลาอยู่ นะครับเห็นไหม นี่เราดาวน์โหลดมาแล้วมันจะมีเวลาอยู่เราคลิกเข้าตรงนี้นะครับเพิ่มมันเพิ่มแต่ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ ภาพมันก็จะมีอยู่ในนี้นะครับ ที่ผมทำมานะครับ ภาพมันก็จะมีอยู่ในนี้ที่เป็นไฟล์รอ นะครับเราก็แค่คลิกขวา จะใช้รูปนี้เราก็เวลาจะไปใช้รูปนี้เราก็คลิกขวา คัดลอกการตั้งค่าเครื่องหมายถูก นะครับแล้วเราก็ไปเอารูปไหนรูปใหม่ก็ได้นะครับ อ่าไปเอารูป รูปนี้ก็ได้นะครับนี่ เราก็ไปเอารูปไหนก็ได้นะครับ นี่ไปเอารูปนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ ปึ๊บนี่มันก็จะ โทนมันจะแตกต่างกันเพราะว่าแสงมันคนละแสงกันนะครับเราก็ไปเอามาวางได้นะครับนี่เยอะแยะเลย นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเราจะไปวางตรงไหน นะครับอันนี้ผมปุ๊บปุ๊บ นะครับไปยัง นี่นะครับแล้วผมมาวางปุ๊บ วางการตั้งค่านี่มันก็จะโทน โทนมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามแสงมันเลยนะครับภาพก็จะงามเลยนะฮะตอนนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับสามารถไลน์เข้ามาหาได้นะครับใน ไลน์ แอดบุญแต่งหรือส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับในบุญแต่งโฟโตกราฟีนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ